สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับในคลิป Goody Boy วันนี้ผมจะมาเล่นการ์ด buddy Fight นะครับ
ผมมาจากช่อง A&M Card photograph นะครับ
ขั้นแรก ก็จะเป็นศึกระหว่าง เคออสกับเลวาทินนะครับ ก็สับก่อนครับ
รู้จักปะครับเคนเซสึแห่งวิชาดาบ ตำนานหมื่นสมรภูมิ
ให้คู่แข่งตัดครับ ก็เป็นการไม่ให้โกงนะครับ
โกงแม่ง
Very good Very good
โอ้ เล่นแล้วรู้สึกยิ่งเล่นยิ่งแย่ว่ะ
ก็ มาสุ่มดวงครับ เลวาทินเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ
เอ้ยอะไรมันวะ คิ
เหลือ9ครับ จบเถอะนะครับ draw charge and draw ครับ ขอโค้ดก่อนที่666 Xeno Chaos Darkness ไปช่อง กลางครับ แล้วก็
คือโม่เพื่อผมไม่มี monster อยู่แล้ว
ผมได้1เกสครับ
ไม่มีประโยชน์ที่จะโม่ครับ โอคิลี่ผมยังไม่ใส่เลย
ปุ๊บ คอเคออสเอสคูลาปิอุสไปช่องซ้ายนะครับ ก็ เราจะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นเท่ากับ จำนวน monster ในช่องกลางบนสนามเราครับ ผมมี1ก็ได้เลือด1เลยครับ
เอสคูลาปิอุส
2 critical ครับ2 critical ครับ จบ turn ครับ
เฮ้ยแพ้มิเนียตาเนี่ย เอวาทินไม่ขึ้นเลย
มือผมก็แย่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวโขกโอ้ย ถึงขั้นต้องจั่วมือครับ
เอาละกัน ไม่ต้องรอละเลวทงเลวทินอันนั้นไม่ต้องรอละ
เฮ้ยมาแล้วครับดาบใหม่โอคิวครับโอ้ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ดาบใหม่แล้วครับ
ปะดาบมัน หน้าคล้ายๆปากจระเข้จัง
มันก็คือปากจระเข้
ชื่ออะไรครับเนี่ย
โอคิว รีบูท
ดาบราชันอสูรที่ถูกเครื่องจักรกัดกินเลวทินซาเวช
โอคิวรีบูท โอคิว
โอเวอร์คิวธรรมดาครับ รีบูตมันเป็นของเกียร์ก็อต
แล้วก็ใส่ แปะ
อัลติเมทเกียร์ก็อตคอมพลีทนะครับ
ไม่ได้ใช้โอคิวไม่ได้นะครับ ใช้เพื่อหาดาบเลย
เดี๋ยวครับมันสวมใส่สองใบไม่ใช่เหรอครับ
ใส่โอทีแม่งสองใบ
อย่าเออครับ
ไอเอ๋ย
คุณไงครับ
ปล่อยเปล่า
โดยจ่ายเขาโดยจ่ายคอคอร์สครับ คอคอร์สจ่าย2 gauge โดยจ่ายครับดอกปากจระเข้ ผมไม่ค่อยชอบดาบปากจระเข้ตรงนี้นี่แหละชอบเลวาทินตัวนี้มากกว่า ก็จ่าย2จ่าย1 gauge ครับ
อันนี้คือ skill คือมันต่อเมื่อ อะไรนะเขาเรียก
ก็คือสวมใส่
คือสวมใส่จากมือเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ equip cost เพิ่ม ถ้าเกิดสมมติมาจาก drop ไม่มี equip cost เพิ่มนะครับ
ตอนนี้ก็ skill ถ้าทำลายตัวนี้ก็
เลสครับ แล้วก็ชาร์จหนึ่ง
rest ได้1 gauge แล้วก็ทำลาย
gauge
item ใบ นี้แล้วก็ยกเลิก penetrate ครับ
นำลง drop ไปละ
ครับครับครับ โอ้โห
Attack phase กัน
อันที่หนึ่ง skill เลยครับ ดาบปากจระเข้ครับ เดี๋ยวครับ โดยจ่ายครับ จ่ายครับ
จ่าย
จ่าย1 gauge จ่ายเลือดอย่างครับ
จ่ายเลือดแล้วไม่มีจ่าย gauge ครับ เพราะอันนี้คือมาจากมือเท่านั้นครับ
ครับ ตีเหรอครับ ตีเดียวเนาะ
ลิงก์ตีเข้ากลางชาร์จหนึ่ง gauge
พัฒนาขึ้น ป้องกันได้1 gauge ครับ
พัฒนาขึ้นใครพัฒนาวะ ตี
ฮะ ป้องกันครับ
ตี
เพื่อ
เอ้ย
ย้ายการโจมตีมาที่ไอ้เจ้านี่ตีไม่เข้าครับ
เธอครับ
Draw charge and draw เออเห็นมือตัวเองแล้ว
คนคนนี้เขาจะรอดได้แค่ turn นี้นะครับ
ซีด ใช่ครับ turn นี้ turn นี้คือ turn สุดท้ายของผมจริงๆ2 cri
สาม เหลือหนึ่ง
จบ turn ครับ
อยากโดน final phase อะ
มีครับ มี final phase ครับ
อยากโดนจัง
แต่เผอิญ
ซิมเบิลการ์ด เดี๋ยวสอง เมอร์ลินเปิดสาม
ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับ ก็ช่างมันเถอะครับ โอ้โห
แล้วก็ ชุดเทอร์คอร์ส ใส่ Attack Phase
มาเลยครับ รีบจบเลยครับ
ใส่
ไลน์เกส
ตีเข้าเลยอะ
เออเหลือ10ครับ
ได้ชาร์จ
ฮิวสอง
ที่สอง
ฮิวสองครับจั่วหนึ่ง
ชาร์จจุดหนึ่ง
เป็น once per turn นะครับ ต่อเลยครับ เหลือ9ครับ เหลือ8ครับ เหลือ7ครับ เหลือ6ครับ เหลือ5 4 3 2เฮือก็เลวาทินเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็มันจบ
ยังไว
โดนยำอ่ะ
คือเลวาทินซาเวตเป็นเหมือนเป็นตัวหลักของ deck เลยก็ว่าได้ครับ คือ deck
เนี่ยไม้ตาของผมเนี่ยเป็นใบเนี้ยช่องกลางอ่ะ มันต้องมีช่องกลางแล้วทำลายตาม critical ของ monster ช่องกลาง ผมน่าจะใช้เป็น skill จ่าย4 gauge stand การ์ดทุกใบในสนามก็โดนยำจนตายนะครับ
ไม่เป็นไรไม่ตายหรอกครับตรงนี้นี่ครับ
โอ้ครับ งั้นก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Goody Boy และช่อง
A&M Card photograph ด้วยนะครับ
วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ